ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ได้พามาติดตามครับหลังจากที่ ว่า ใกล้สิเข้าเดือนใกล้สิครบเก้าเดือนนะครับใกล้สิครบเก้าเดือนแล้วครับนี่ได้มา เฝ้าระวังนะครับเพราะว่า ช่วง วางสองสามมื้อครับผมก็ได้ปล่อยไว้นะครับ กระทั่งเหมือนว่าไป กินหญ้าอยู่คู่สาตกสานะครับอันนี้เป็น คอกด้านหน้านะครับ คอกด้านหน้าเอามาให้เขาได้ กินฟางครับนี่ครับต้องมาดูแลครับ เพราะว่าผมไม่ได้ปล่อยนะครับผมผูกไว้นะครับผูกเสียกไว้ใส่เสาไว้ครับ ย่านเขาขาเขาเสียกนะครับผมก็เห็นของพี่น้องนะครับ อยู่ในบ้านครับก็เป็นอีกอยู่ตัวหนึ่งครับอืม เสียกนะครับเสียกผูกใส่ ไว้แบบนี้แหละครับเสียกงัดงัดเข่าครับ ก็ถ้าให้งัวเสียชีวิตครับให้งัวตายครับ ไปเห็นของพี่น้องว่าง อาทิตย์หนึ่งนะครับได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ก็เลยมาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องชาวงัวเฮาครับตามภาษาคนหักงัวหัวใจเกษตรครับ ช่วงนี้นะครับ ผมก็เห็นว่าหนึ่งนะครับ เอ่อมีปัญหาผอมล้มนะครับล้มบ่ลุกนะครับ ล้มบ่ลุกแล้วก็ อีกข้อหนึ่งก็คือผูกเสียกไว้แบบนี้นะครับว่าเขา ของขานะครับล้ม แล้วก็เสียชีวิตนะครับเห็นมา สองสองตัวติดต่อกันเลยนะครับตัวหนึ่งกับผอมจอยนะครับ เออล้มบ่ลุกบ่ขึ้นนะครับอีกตัวหนึ่งก็เสียกเขาขาของขาล้มนะครับ นี่คือปัญหาของพี่น้องนะครับ ผมก็เลยได้ไป อ่ายามพี่ยามน้องสำรวจอยู่ในกลุ่มสมาชิก วิสาหกิจโคเนื้อบ้านหนองหว้าครับก็ค่อยค่อยติดตามนะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับทุกคนนะครับอยู่ในกลุ่ม นะครับเกือบสามสิบคนนะครับ ก็เลยมาสังเกตเบื้องคอกเจ้าของครับ เออผมก็ผูกไว้เพราะว่า ตอนเที่ยงขึ้นมาผูกไว้ครับถ้าบ่ ผูกไว้งัวบางตัวเขาก็ตำกันครับ บางตัวเขาย่านนะครับเขาย่านบ่ถือกันนะครับตัวที่ชนะก็ได้กินหลายครับตัวที่เขาย่านตัวบ่ชนะน่ะได้กินหน่อยครับแทบสิบ่ได้กินเลยนะครับ ผมก็เลยผูกใส่เสาไว้แบบนี้แหละครับผูกไว้ก่อนนะครับ เป็นล็อกเป็นล็อกไว้นะครับ ตัวได้ผูกไว้ก็ถือว่าเขาได้กินนะครับ ได้กินทุกตัวเป็นล็อกไว้นะครับ เพราะว่าบ่ได้ปล่อยนะครับ ผมก็จะเอาเขาคอกอยู่ช่วง ปล่อยช่วงเดียวครับช่วงเอาเขาคอกครับ บรรยากาศนะครับ ข้อดีที่ ผมได้ทำร่างแบบแบบนี้ไว้ครับเพราะว่า มันประหยัดฟางครับ ฟางแทบสิ บ่เสียหายเลยนะครับบ่เสียหายเลยนะครับ แล้วก็เป็นร่างลึกบ่ได้เป็นร่างสูงนะครับเป็นร่างลึก บ่ว่าถ้าเม็ดเขาอยู่กับก้อนฟางเขาก็สามารถกินได้ครับดุดกินได้แบบนี้แหละครับนี่ เขากำลังดุดกินเม็ดเขาอยู่ครับนี่ครับ นี่คือข้อดีครับนี่ เป็นเม็ดเขาเป็นเม็ดเขาเรียบเขาอะไรก็ครับเขาก็กินดีครับแบบนี้นะครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บใหญ่ได้ความไข่ใหญ่ได้มีครับบุญกุศลน้ำตุ่ม น้ำสู้ถูบาทยางเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ